ไม่กี่บาทนะครับ100-200ซึ่งแบตเตอรี่ลูกละหลายพันซื้อมาไว้ใช้ดีกว่านะครับ save สำหรับท่านที่ใช้ระบบโซล่าเซลล์ควรจะมีใช้นะครับ จากตัวเล็กๆนี้สามารถควบคุมทุกอย่างตัด ตั้งแต่อินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำ อินเวอร์เตอร์2ตัวหลอดมีเท่าไหร่เท่าไหร่มาใส่ได้นะครับ ก็ 7 แอมป์ดูแล้วไม่น่าจะถึง 5-6 แอมป์ ประมาณนะครับแต่ว่าสามารถประยุกต์ให้ใช้แอมป์ที่สูงกว่านี้เป็น 200-300 แอมป์เลย ก็สามารถทำได้ตอนนี้ผมจะทดสอบให้ดู สมมุติว่าตัวนี้ต่อจากแบตเตอรี่นะครับ สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่าน พบกับผมอีกแล้วนะครับพงษ์จินดา สโลแกนซ่อมให้พัง จากร้านบรรลัยอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้มา โชว์ บอร์ดตัวนี้ครับเพิ่งได้รับเมื่อกี้ผมสั่งมามันคือบอร์ด ต่ำตัด ก็คือถ้าไฟต่ำกว่าที่ตั้งไว้มันจะตัดวงจรประโยชน์นะครับก็คือใช้ ในการตรวจสอบแรงดันของแบตเตอรี่ใช้ในโซล่าเซลล์หรือนำไปประยุกต์ชาร์จแบตก็ได้ คือเต็มแล้วตัดพอไฟ ต่ำแล้วต่อแต่ตอนนี้คือมันทำงานในลักษณะต่ำแล้วตัดเต็มแล้วต่อ เพื่อสาเหตุนะครับเพื่อให้แบตเตอรี่ของเรามันไม่เสื่อมสภาพไวให้มันทนทานนะครับเพราะหลักการของแบตเตอรี่เมื่อเราใช้ไฟหมดเยอะมากจะทำให้แบตเสื่อมเร็วนะครับ วงจรตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องนี้นะครับอย่างเช่นสมมุติว่าบาง ท่านใช้ถึง12โวลต์แล้วให้มันต่ำให้มันตัดที่12ถ้าไม่มีตัวนี้บางทีเราเผลอใช้งานไปเรื่อยๆจนถึง11โวลต์อย่างนี้บ่อยๆเข้าก็แบตเสื่อม ซึ่งผมเองก็เจอกับตัวนะครับตอนนี้แบตผมมีกี่ลูกเริ่มเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆด้วยความที่มักง่ายบอกตัวเองไม่ค่อยไปไหนอยู่บ้านก็ ไม่ค่อยใช้ให้หมดเกลี้ยงแต่บางทีกลางคืนนะครับมันลืมดูไม่คิดว่ามันจะหมดก่อนมันหมดกลางคืนก็ ใช้จนเกลี้ยงนะครับ อย่างแบต1ลูก12โวลต์เหลือ11เหลือ 10.9 ก็ยังมี 10.5 อย่างนี้ก็คือหนักๆเข้าแบตมันก็จะเสื่อมครับสั่งวงจรตัวนี้มาครับ XHM609 ครับ ราคาไม่แรงครับ100 กว่าบาทเองถูกๆการต่อใช้งานก็ง่ายๆ ตัวนี้ Input นะครับโวลต์ in ลบบวกตัวนี้โวลต์ out ลบบวกแค่นั้นเองง่ายๆ แต่เรายังสามารถที่จะประยุกต์ใช้งานได้ครับประยุกต์ก็คือ รีเลย์ที่มันให้มา แค่ตัวเล็กๆนะครับ 7 แอมป์ดูแล้วไม่น่าจะถึง 5-6 แอมป์ ประมาณนะครับแต่ว่าสามารถประยุกต์ให้ใช้แอมป์ที่สูงกว่านี้เป็น 200-300 แอมป์เลย ก็สามารถทำได้ตอนนี้ผมจะทดสอบให้ดู สมมุติว่าตัวนี้ต่อจากแบตเตอรี่นะครับแล้วเราก็เอาโหลดตัวนี้ผมเอาหลอดไฟ รถยนต์ถอดออกจากรถตัวเองมาทดลอง ไม่ใช่ครับหลอดเก่าๆ แล้วก็ต่อเข้าไปเลยครับ ถ้าเป็นอุปกรณ์ ที่มีขั้ว ลืมไปว่าตัวนี้ใช้กับ DC เท่านั้นนะครับขั้วฝั่งนี้ลบฝั่งนี้บวกมันจะตัดขั้วบวกขั้วลบจะต่อไว้ตรง ตามที่ไล่ดูวงจรครับเนี่ยลบเชื่อมหากัน ส่วนบวกมาอยู่ที่ขา รีเลย์ บวกอีกข้างก็อยู่ที่ขารีเลย์รอการเชื่อมต่อสมมุติว่ามาจากแบตเตอรี่แต่ตอนนี้ผมใช้ เป็น สวิตชิ่งครับแทนเสียบปลั๊กเข้าไปมันจะแสดงแรงดัน 11.6 แรงดันตัวนี้ผมตั้งอ้างอิงจากมิเตอร์ clamp ตัวนี้เพราะว่าน่าจะได้มาตรฐานกว่าเห็นไหมครับ 11.62 เห็นหรือเปล่าไม่รู้ 11.62 ตัวนี้ได้ 11.6 ก็ จุดเท่าไหร่ก็ให้ได้เท่ากัน การใช้งานนะครับ เมื่อเราต่อไฟเข้าและตั้งไฟให้ตรงแล้วถ้าเราหมุนปรับ ที่ ไฟมันก็ ขยับตาม เห็นไหมครับมันต่อแล้วผมตั้งไว้ที่ 12 โวลต์ เห็นไหมครับ 11.6 11.9 12.2 ผมตั้งให้มันต่อที่ 12.9 เห็นไหมครับ 12.9 13 โวลต์ก็ต่อทันทีแล้วผมตั้งให้มันตัดอยู่ที่ 12 โวลต์ถ้า 11.9 มันก็จะเริ่มตัดผมตั้งให้ตัดอยู่ที่ น่าจะ 11.9 เนี่ยครับประมาณนี้การใช้งานเช็คสถานะมันมีปุ่มอยู่2นะครับ มีสวิตช์กดอยู่2กดครั้งแรกก็คือสถานะต่ำตัดผมตั้งไว้อยู่ที่ 12.2 โวลต์ เพื่อเห็นความแตกต่างเดี๋ยวเร่งไฟตัวนี้ขึ้นดีกว่า ตอนนี้แรงดัน 12.7 ผมตั้งตัดไว้ที่ 12.2 กดแล้วมันจะขึ้นค้างอยู่ประมาณ 1 วิ 12.2 ตั้งให้ตัดอยู่ที่ 12.2 ส่วนปุ่มด้าน ขวามือตัวนี้ขวามือเป็นปุ่มสถานะตรวจสอบกด1ครั้งสถานะตรวจสอบว่าจะให้มันต่อที่กี่โวลต์นะครับ ก็ 0.8 ก็ 12.2 บวก 0.8 นะครับ .3 .4 .5 .6 .7 .8 ก็เป็น 12.9 โวลต์มันจะต่อ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้ครับ ตัดที่ 12.2 ต่อกลับเข้าคืนเมื่อแรงดันเพิ่มเป็น 12.9 หรือ 13 โวลต์นะครับ 12.2 บวก .8 ซึ่งตั้งค่าได้นะครับ การตั้งค่า 12.7 ตอนนี้ กด 1 ครั้งแช่ไว้นะครับ มันจะเป็นการตั้งแรงดันให้ตรงกับไฟจริง เห็นไหมครับ ขึ้นมา 13 ซึ่งเกินจริง ถ้ามันแสดงผลไม่ตรงนะครับ เห็นไหมครับ 11 เราก็ ตั้งให้ได้เท่าเดิม 12.3 เท่าที่ผมวัดได้เมื่อกี้ หรือไม่ก็วัดเทียบกับ มิเตอร์ ที่น่าเชื่อถือที่สุดผมมี ตัวเดียวนี่แหละครับ นอกนั้นก็ยิ่งไปกันใหญ่ 12.7 12.7 ตั้งไว้ที่ 12.7 แรงดันเท่ากันกับมิเตอร์แล้ว ก็กระพริบสักพักก็จะบันทึกนะครับ ส่วนแรงดันตัด 12.2 เราก็ตั้งได้ครับ กด 2 ครั้งกระพริบนะครับ เราก็ กดลง ปุ่มนี้กดลง ส่วนปุ่มนี้กดขึ้น สมมุติว่าผมตั้งให้ตัดอยู่ที่ 12 โวลต์ถ้วน อย่างแบตเตอรี่ ใช้ให้มันดีๆหน่อยนะครับ เราก็เนี่ยมันหยุดกระพริบแล้วเรากดดูที่ตั้งเมื่อกี้อยู่ที่ 12 โวลต์นะครับ ตัดที่ 12 โวลต์ ตอนนี้แรงดัน 12.6 โวลต์ เดี๋ยวลองลดดูครับ ลดแรงดันดู ปรับสวิตชิ่งดู 12.6 11.5 โวลต์ ผมเช็คแรงดัน เห็นไหมครับ 12 โวลต์ ให้ตัดอยู่ที่ 12 โวลต์ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันไม่ต่อ หลอดตัวนี้คือสถานะการต่อโหลด ไฟไม่ติด หลอดยังไม่ติดก็คือไม่ต่อแรงดันยังไม่ถึง ตัดอยู่ที่ 12 โวลต์ แล้วต่อกลับคืน บวกไปอีก 0.8 ก็ 12.8 โวลต์นั่นเองนะครับ คราวนี้ให้เห็นหลอดนิดหนึ่ง ผมก็จะเร่งมาให้ถึง 12.8 โวลต์ ให้มันต่อ ชึบ ชึบ เห็นไหมครับ เป๊ะเลย 12.7 12.8 ก็ต่อละ พอดีหลอดต่อปุ๊บจาก 12.8 มันต่อแล้ว มันก็ตกจุด7นะกินกระแสไปนิดหนึ่ง ผมตั้งไว้ที่ 12 นะครับ ให้ตัด เมื่อแบตเราอ่อนนะครับ ใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไฟ 12.2 12.1 12 โวลต์ มันตัดแล้ว ไฟตัวนี้ดับ หลอดตัวนี้ก็ดับแล้ว ก็รอจนกว่าโซล่าเซลล์มันจะชาร์จขึ้นไปอีกนะครับ ตอนนี้ไฟแบตเตอรี่ 12.1 สมมุติว่าเป็นระบบ 12 โวลต์ ไฟก็ชาร์จไปเรื่อยๆ ผมตั้งไว้ที่ 12 ตัด 12 ต่อที่จุด8ก็ 12.8 โวลต์ ตอนนี้ชาร์จไป 12.3 12.4 12.5 ชาร์จเร็วมากไม่ใช่ก็มือผมหมุนแรงดันนะครับ เป็นการจำลองไฟแบตเตอรี่ 12.7 นั่นไงครับ 12.8 มันก็ต่อแค่นี้เองครับง่ายๆคราวนี้นะครับนี่คือ การใช้งานการตั้งค่าประมาณนี้ทบทวนอีกทีก็ปุ่มนี้ เช็คการตัดนะครับ ตัดที่ 12 โวลต์ตอนนี้แรงดัน 11.8 โวลต์มันไม่ต่อ ให้มันต่อที่ 0.8 โวลต์หรือ ให้มันชาร์จนานๆหน่อยบางท่านก็ตั้งขึ้น กด 2 ครั้ง double click นะครับ เนี่ย ให้ชาร์จได้ 1 โวลต์ค่อยต่อหรือชาร์จ 1.5 หรือ 2 โวลต์ไปเลยให้มันชาร์จดีๆก่อนค่อยต่อโหลด ตัวนี้ก็ได้ก็แล้วแต่ การประยุกต์ใช้งานแต่ผมจะเน้นไปที่ไม่ต้องให้มันชาร์จนานนะครับเพื่อประหยัดไฟบ้าน คือชาร์จได้ประมาณหนึ่งก็ให้มันต่อทำงานได้เลย ฉะนั้น ตอนนี้อยู่ที่ 2 ต้องกดย้ำไวหน่อยครับแล้วก็กดลงมา ผมตั้งไว้ที่ หรือไม่ก็1โวลต์หรือ 0.9 ก็ได้ รอกระพริบ เมื่อกระพริบจบ โอเคครับบันทึกแล้วตอนนี้แรงดัน 11.8 โวลต์ ตัดที่ 12 โวลต์เมื่อชาร์จเพิ่มไป 0 ทีแรกผมตั้ง 0.8 ตอนนี้เป็น 0.9 ก็เป็น 12.9 โวลต์ให้ต่อโหลดนั่นเองครับ ก็รีเลย์ตัวนี้ 4-5 แอมป์นะครับก็ได้ประมาณหลอดประมาณนี้ถ้าใช้กับ เครื่องใช้ผมก็จะมีอินเวอร์เตอร์มีปั๊มน้ำนะครับเมื่อต่ำกว่านี้ผมให้มันตัดออกหมดเลยอินเวอร์เตอร์2ตัว ตัวหนึ่งจ่ายให้ทีวีโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นทุกทั้งหมดนะครับ pure sine wave inverter อีกตัวหนึ่งจ่ายให้คอมพิวเตอร์โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นก็จะเดินใหม่ทุกตัวต้องผ่านตัวนี้ต้องผ่านการตรวจสอบฉะนั้นหลายอย่างรีเลย์ตัวนี้คงไม่ไหวครับ คงจะไม่ไหว ฉะนั้นผม ก็เลยต้องมีอุปกรณ์เสริมมาต่อนะครับเดี๋ยวเป็นคลิปหน้าดีกว่า เป็นคลิปคราวหน้าดีกว่าครับว่าจะต่อใช้งานยังไงตัวนี้เรามา ดูสเปคการ ใช้งานกันก่อนนะครับว่าสเปคเป็นยังไง ผมสั่งมา140 บาทเองเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไปสำหรับท่านใดที่สนใจครับก็โอเคร้านนี้ใช้ได้นะครับส่งเร็ว XH-M609 แล้วมันในร้านเดียวกันมันก็จะมี HCWM 635 วงจรต่ำไฟต่ำแล้วตัด ไฟเต็มแล้วต่อเต็มนี่คือเราตั้งเอานะครับว่าให้เต็มกี่โวลต์ เป็นบอร์ดควบคุมการใช้แบตเตอรี่ DC แบตเตอรี่ 12 ถึง 36 โวลต์นะครับสินค้าในไทยครับ ในร้านก็จะมีบอร์ดตัวนี้ 2 รุ่น แล้วก็จะมี SSR ตัวสลับไฟ AC ซึ่งผมจะไม่ตัด AC นะครับ ผมจะตัด DC เดี๋ยวค่อยเว้า เดี๋ยวค่อยพูดกันคลิปหน้า พูดไปพูดมาตกอีสานว่าวเฉยเลย ไฟเข้า 7 ถึง 80 โวลต์ DC เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นออกก็เท่ากันนั่นแหละ มันแค่ตั้งให้ตัดที่กี่โวลต์ได้แค่นั้นเองนะครับ จาก DC 7 ถึง 80 โวลต์ ก็คือกว้างครอบคลุมแบต ทั้งแบต 12 โวลต์ 24 36 48 ได้หมดนะครับ เพราะว่ามันถึง 60 โวลต์ 7 ถึง 60 โวลต์ ดูสถานะอย่างที่อธิบายไปแล้ว ดูสถานะแล้วก็ตั้ง ต่ำตัด ตัวนี้ดูสถานะว่าจะต่อที่กี่โวลต์ แล้วก็ตั้ง การต่อ ตัวนี้เป็นไฟแสดงว่า เครื่องต่อแล้วหรือตัดนะครับ ถ้าไฟติดคือต่อ ไฟดับคือตัดออก ก็ไม่มีอะไรมากครับ ง่ายๆ ราคา100 กว่าบาทง่ายดีครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะมากมาย ส่วนในการต่อใช้งานให้เป็น 200 300 400 แอมป์เดี๋ยว เราดูคลิปหน้ากันนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 2 อย่าง ก็คือใช้ magnetic ก็คือเกริ่นๆนะครับ magnetic ก็คือ กลไก วิธีหนึ่ง วิธีที่2ก็คือ solid state ก็คือใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์ power electronic MOSFET power transistor magnetic ก็คือกลไกต่างๆนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ตั้งไม่ตรงกันเท่าไหร่ 10 ตัวนี้ผมเทียบเคียงกับมิเตอร์นะครับ 11.6 คือตัวนี้ .6 ตัวนี้ .8 เพี้ยนกันบ้างเล็กน้อย ตั้งที่ 12 ต่อที่ 12.9 0.9 ก็บวก 12 ไปอีก .9 นะให้ดูอีกรอบครับคราวนี้ ผมก็จะมาปรับ ตัวนี้ ตอนนี้มันตัดอยู่ไฟแดงไม่ติด เราก็ต้องเร่งให้ถึง 12.9 แต่ว่า ดูที่ตัวนี้ไม่แม่นยำ เพราะตั้งเทียบเคียงตัวนี้ 12.1 .2 .3 .4 ใกล้จะติดแล้วครับ ชาร์จใกล้เต็มแล้ว 12.7 .8 แล้วครับ นั่นไง ติดแล้วครับ อ้าวทำไมหลอดผมไม่ติดล่ะ อ๋อ หลวม 12.9 คันนี้ ต่ำตัดอยู่ที่ 12 ซึ่งสามารถตั้งได้ก็หมุนลงไป
บ้องขายจักบาท
12 โวลต์ตัดแล้วครับ
น่าสนใจ
ก็โอเคครับ รีวิวให้ดูถอดปลั๊กดีกว่ากลัวช็อต ก็ท่านใดสนใจเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไปอย่างว่านะครับ ก็ save แบตเตอรี่ของเราให้มันเสื่อมสภาพนะครับกลัวว่า ผมก็ใช้แบบลูกทุ่งลูกทุ่งมานานไม่มีการป้องกันอะไรทั้งสิ้นก็แบตเสื่อมไปหลายลูก ซึ่งตัวนี้ก็ไม่ได้แพงอะไรมากแค่140กับ วงจรพวก MOSFET หรือรีเลย์ตัดต่อช่วยเสริมกระแสก็ ไม่กี่บาทนะครับ100-200ซึ่งแบตเตอรี่ลูกละหลายพัน ซื้อมาไว้ใช้ดีกว่านะครับ save สำหรับท่านที่ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ควรจะมีใช้นะครับ รีวิวให้ดูคลิปคราวหน้าตามที่ บอกย้ำไปนะครับ ก็ มาดูวิธีการเพิ่มกระแสนะครับ จากตัวเล็กๆนี้สามารถควบคุมทุกอย่างตัด ตั้งแต่อินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำ อินเวอร์เตอร์2ตัวหลอดมีเท่าไหร่เท่าไหร่มาใส่ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะ ทำคลิปให้ดูคลิปคราวหน้านะครับ โอเคครับ ก็เสนอแนะสอบถามพูดคุยทักทายรายงานตัว นะครับ มีข้อเสนอแนะอะไร คอมเมนต์กันได้ครับ ด้านล่างคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มาฝากเพียงนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมคลิปหน้าครับ รอชมกันได้สำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ